สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะก็เป็นวันดีๆวันที่พิเศษอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นวัน ของ เจ้าของตำแหน่งกัปตันทีมสีเขียวคนนี้ตัวนี้นะครับก็คือ น้องมิ้วชยานันท์เจ็ดพี่น้องร่วมใจสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับก็ เป็นวันที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติของช่องผมนะครับก็จะมา พูดถึงเรื่องราวต่างๆของน้องมิ้วกันนะครับก็มาสรุปกันที่ผลงานของน้องมิ้วกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่า น้อง อ่าเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เข้ามาแต่ก็ มีผลงาน ต่างๆเยอะแยะมากมายในวงเพียบเลยนะครับก็ไล่ตั้งแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ถูก อ่า อ่าให้คัดเลือกให้เป็น เขาเรียกว่า เซบัสึในซิงเกิลแรกของวงนะครับก็คือ ซิงเกิลเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกนะครับก็มีผลงานเพลงทั้งสามเพลงเลยก็คือเพลงเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หก เพลง CGM โฟร์ตี้เอท แล้วก็เพลงโอเนไกวาเลนตินนะครับแล้วก็ ก้าวเข้าสู่ซิงเกิล ที่สองนะครับก็คือซิงเกิล Melon Juice เนี่ย น้องก็มีโอกาสได้ติดเซบัสึอีกครั้งนะครับ กับเพลง Melon Juice นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ ยังมีเพลงที่ร้องรวมกันทั้งวงอีกด้วยก็คือเพลงดาริกาโนตาเมนิเพื่อใครสักคนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่สาม มะลินะครับซึ่งเป็นซิงเกิลพิเศษเพราะว่า เป็น original song ครั้ง song ครั้งแรกของ โฟร์ตี้เอท Group Thailand นะครับและน้องมิวก็มีรายชื่อติด เซบัสึในเพลงมะลิด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเพลงรองอีกด้วยก็คือเพลง บ้านแห่งหัวใจแล้วก็เพลง Chain of Love นะครับ ก็จุกๆกันไปเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ในซิงเกิลถัดๆไปไม่ว่าเป็นซิงเกิลที่ อัลบั้มที่หนึ่งนะครับก็คืออัลบั้ม เอ เอ็น Pleasure แล้วก็ซิงเกิลที่ห้า ไอซิงเกิลที่สี่นะครับอย่าง ไมเอชิกะมุกะเนะสุดเส้นทางแล้วก็ ซิงเกิลที่ห้านะครับสอง ห้าหกห้าเนี่ยน้องก็ไม่มีรายชื่อติด ในเซบัสสิ อีกเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า อย่างน้อยน้องก็ยังมี ส่วนบทบาทสำคัญสำคัญในโปรเจกต์อื่นๆของ เอ่อ วงของ โฟร์ตี้เอท Group อีกมากมายนะครับก็ หนึ่งในนั้นก็จะมี อัลบั้มที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่เขาคัดเลือกจากการให้ member ทั้งสองวงมาเป่ายิงฉุบกันและน้องก็ เป่ายิงฉุบติดอยู่ในอันดับหนึ่งถึงสิบหกคนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามามี เป็นเซบัสึในเพลงวารุตะ People นะครับหรือว่าใน โปรเจกต์พิเศษ Indie Camp ซึ่งซีซั่นหนึ่งประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยในซีซั่นสองก็ น้องก็เข้าร่วมออดิชั่นด้วยแล้วพอกลับประกาศผลออกมาน้องก็ได้ร่วมโปรเจกต์ Indie Camp ซีซั่นสองด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็น ผลงานน้องทั้งหมดของน้องมิวอ่ะยังครับลืมลืมลืมน้องยังเป็นกัปตันทีมสีเขียวในงานกีฬาสีอนุบาลหนูน้อยสี่สิบแปด ด้วยนะครับก็ พาทีมเป็นแชมป์เลยล่ะนะครับเจ๋งมากๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันถึงเรื่องเหล่านี้ลงลึกอีกทีนะครับก็พูดถึงผลงานต่างๆของน้องมิวกันไปแล้วเนี่ยคราวนี้ก็มาถึงเรื่องที่ ผมประทับใจมากๆนะเกี่ยวกับน้องมิวนะครับเพราะว่า ตัวของน้องเองก็ โทษนะครับ อยู่ๆก็จะจาม <laughs> อ่ะต่อนะครับเพราะว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ย น้องมิวเนี่ย สร้างสิ่งประทับใจให้แก่ผมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องใดๆหลายๆเรื่องแหละหลายๆเรื่องนะครับที่ผมสรุปมาได้ก็จะเป็น สามเรื่องหลักๆนะครับวันนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องหน่อยนอนน้อยนะครับดูบอลโลกก็ ขอโทษนะครับตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะเรื่องแรกเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องออดิชั่นของวง CGM โฟร์ตี้เอท รุ่นที่หนึ่งนะครับที่เด็กๆมาออดิชั่นกันแล้วก็น้องมิวก็ เป็นเด็กสาวตัวเล็กๆจากจังหวัดนครปฐมที่มาสมัครเข้าร่วมออดิชั่นด้วยนะครับแล้วก็ เจองานหนักเลยนะครับเพราะว่าในห้องออดิชั่นเนี่ยน้องมิวต้องตอบคำถามคณะกรรมการซึ่ง คนถามเนี่ยก็ เป็นระดับหัวเรือใหญ่สุดของ โฟร์ตี้เอท Group Thailand เลยนะครับก็คือพี่ต้อมจิรัตน์นั่นเองนะครับพี่ต้อมเขาก็เห็นน้องมิวตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็เลยถามว่า เอ่อถ้ามีคนมาเรียกคุณว่าไอ้เตี้ยคุณจะทำยังไงนะครับน้องก็ ไม่ได้หงุดหงิดกับคำถามนี้นะน้องดูนิ่งมากเลยที่ผมดูในเซนไปนะครับและน้องก็ตอบแบบฉะฉานมากเลยว่า ก็ น้องก็จะพาพิสูจน์ให้ให้ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นว่าคนตัว ตัวเตี้ยอย่างน้องเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ มันก็เห็นได้ชัดแหละนะครับว่าตลอดระยะเวลาสามปี ที่ผ่านมานะสามปีกว่าๆแล้วด้วยเนี่ยน้องก็ ทำอะไร ให้แก่ โฟร์ตี้เอท Group Thailand หลายอย่างจริงนะครับทั้งร้องเพลงทั้งเต้นทั้งสร้างความสุขให้แก่ผู้คนในฐานะไอดอลอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ ต้องบอกว่าคนตัวเล็กๆคนนี้ แต่ผลงานช่างใหญ่ยิ่งนักจริงๆนะครับอามากันเรื่องที่สองที่ผมประทับใจมากๆเกี่ยวกับน้องมิวเลยก็คือ ฝีมือการเล่นกีตาร์ของน้องนะครับคืออ่ะเราก็รู้แหละว่า น้องอ่ะชอบเล่นกีตาร์นะครับ คือแบกกีตาร์มาออดิชั่นด้วยเนี่ยเราก็แบบ เออก็เห็นเอ้น้องตัวเล็กๆนี่ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็แอบคิดในใจลึกๆแหละว่าเออแค่น้องมาตีคอร์ดเกากีตาร์ เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็โอเคแล้วแต่ว่า ที่ไหนได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพอน้องได้โชว์ผลฝีมือของน้องจริงๆนี่คือแบบ โอ้โหน้องเล่นกีตาร์ได้เพราะมากอ่ะกีตาร์น้องเป็นแนวกีตาร์คลาสสิกนะครับทางทางกีตาร์สายหวานนะครับคือแบบโอ้ ถ้านึกนึกไม่ออกให้นึกถึง อ่าใครเคยดูการ์ตูนดิสนีย์เรื่องโคโค่ นะครับอารมณ์แบบนั้นเลยอ่ะนะครับผมแบบอู้ฟังน้องมิวเล่นแล้วโอ้เก่งเก่งมากๆเล่นเก่งจริงๆนะครับทางกีตาร์สายหวานจริงๆอ่ะคือผมรู้สึกเลยว่า ถ้าชาติที่แล้วมันมีจริงเนี่ยน้องน่าจะเกิดเป็น อ่าผู้ชายที่แบบตีระนาดเอกได้ เก่งมากจน ถูก อ่าเชื้อเชิญให้ เข้าไปทำงานในรั้วในวังไปเล่น อ่าระนาดให้ ให้ อ่าเชื้อพระวงศ์ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออารมณ์แบบ นึกถึงโหมโรงอะนะ <laughs> สอนศิลปะบรรเลงไอ้คุณอินอะไรแบบแบบแบบนั้นนะนะครับแต่ว่า อ่ะไม่รู้ว่าชาติก่อนเป็นไงแต่ชาติเนี้ย เจ๋งจริงอ่ะน้องน้องเล่นกีตาร์ได้เพราะมากๆครับลองไปหาคลิป ต่างๆดูใน YouTube ดูนะครับลอง search MilkCGM สี่สิบแปด ผมว่ามันมันมีให้ฟังกันแหละนะครับหรือว่าเข้าไปดูใน ไลฟ์ย้อนหลังอะไรของน้องก็ได้นะครับช่วงแรกๆน้องจับกีตาร์มาเล่นโชว์บ่อยมากๆเลย นะครับแล้วก็นี่แหละ ผลของการที่น้อง เล่นกีตาร์เก่งเนี่ยมันก็ทำให้น้องได้รับโอกาสดีๆ มากมายนะครับล่าสุดก็ได้มีรายชื่อติดอยู่ในโปรเจกต์ อี ดี Camp ซีซั่นสอง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผมผมเฝ้ารอเพลงของน้องอยู่นะ เฝ้ารอเลยล่ะว่าเพลงจะออกมายังไงแต่มั่นใจแหละว่าเพลงต้องออกมาดีมากๆนะครับแล้วก็มากันที่ผลงานล่าสุดที่น้องมิวสร้างความประทับใจให้แก่ผมมากๆเลยก็คือการที่น้องเป็นกัปตันสีเขียวเป็นแคปมิว นะครับที่พาทีมสีเขียวชนะ เลิศในคะแนนรวมในการแข่งขันกีฬาเทศกาลกีฬา อะไรนะไม่ใช่แบงกอกสี่สิบแปดมันเทศกาลกีฬาอันแรกนะครับ กีฬาอนุบาลหนูน้อยสี่สิบแปดนะครับซึ่ง ต้องบอกว่า โจทย์โคตรยากอ่ะโจทย์ยากมากสำหรับน้องมิวอ่ะนะครับคือพอประกาศมาตั้งแต่ประกาศชื่อกัปตันขึ้นมาแล้วอ่ะผมว่าน้องก็สงสัยอยู่แหละว่า เอ้ยทำไม ผู้บริหารคุณครูถึงเลือกฉันมาเป็นกัปตันนะครับ เห็นอะไรในตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง น้องจะ ผมว่าน้องก็กดดันก็กลัวแหละว่าจะทำงานได้ไม่ดีใช่ไหมครับแต่จะให้อยู่ๆเดินไปบอก เอ่อผู้ใหญ่ว่า หนูสละสิทธิ์หนูไม่ทำนะอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ไม่ใช่ไหมครับคือเดินไปบอกจริงพี่ต้อมคงด่ากลับบอกว่าเอาแล้วไอ้ที่คุณ คุณให้สัมภาษณ์ผมในห้องออดิชั่นว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันคุณตอแหลใช่ไหมใช่ไหมก็เลยแบบ ก็ต้องทำเต็มที่อ่ะผู้ผู้ใหญ่เขาไว้วางใจแล้วน้องก็ต้องทำเต็มที่นะครับแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย อ่าไปดูลูกทีมสีเขียวแต่ละคนนี่โอ้โหระดับ ระดับพระกาฬทั้งนั้นระดับเก๋าเกมทั้งนั้นนะครับออนนี้น้ำหนึ่ง งี้นะครับโมบายเอ่ยคณิงฟอนต์โอ้โห ระดับดังๆทั้งนั้นนะครับแต่ สุดท้ายน้องมิวก็สามารถพาทีมสีเขียวควบคุมลูกทีมทุกคนให้ มั่นอกมั่นใจแล้วก็รวมแรงรวมใจกันพาทีมคว้าชัยจนได้นะครับคือ ผมว่าเออผมก็ดูอยู่ในกีฬาสีนะผมดูอยู่น้องมิวดูแบบเออน่ารักสดใสดีดูแบบไม่ได้เครียดอ่ะก็ดูสนุกสนานกับบรรยากาศเฮฮาไปเรื่อยๆแล้วก็ลูกทีมก็เอ้ยหัวหน้าไม่เครียดเราก็ไม่ต้องเครียดอะไรก็ลุยกันเต็มที่แล้วก็คว้าชัยมาได้ในที่สุดนะครับก็เป็นเรื่องที่ ประทับใจมากๆนะครับก็ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ มาช่วงอวยพรวันเกิดดีกว่านะครับก็วันเกิดปีนี้ก็ขอ ให้น้องมิ้วมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งที่อะไรก็สมปรารถนานะครับแล้วก็ เรียนเก่งๆขอให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่อยากเข้าได้นะครับแล้วก็เรื่องของ อ่าหน้าที่การงานเนี่ยพี่มั่นใจว่าเด็กเก่งๆเด็กดีๆเด็กขยันอย่างน้องเนี่ย โอกาสดีๆมันต้องกลับมาเข้าหาน้องอย่างอีกแน่นอนนะครับขอให้น้องอย่าท้อมุ่งมั่นแล้วก็พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ